สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย เราจะมาอยู่ในแมป Be a Silly Seal นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะหาความลับของเกมนะครับ จุดแรกเผื่อใครยังไม่รู้ ก็คือจุดตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้ ซึ่งอย่างแรกเราต้องแปลงร่างเป็นตัวเล็กก่อน ก็เข้าไป แค่นี้ก็เข้าไปได้ ก็จะมีปลา แล้วก็ปูนะครับ จุดที่ลับต่อมาคือจุดตรงนี้ พอเวลาเราเล่น Hide and Seek เนี่ย เราต้องหนีใช่ไหม ซึ่งต้องหนีไปไหนสักที่หนึ่งแล้วก็แอบ แต่ตรงนี้เนี่ยแอบเนียนสุดเลย ยิ่งเป็นตัวเล็กก็เนียน ตรงเนี้ย เผลอ Hide and Seek จะไม่เห็นเลย เป็นจุดลับอย่างหนึ่ง ลาก่อนนะครับ ท่านผู้ชม